สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พามายามกุ้ง นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ ผมเอา <laughs> หัวอาหารลงน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ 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 ปลาหยังคือเป็นตาหลายแท้พี่น้อง ได้ปลาซิวบ่นี่ มา ลุ้นพร้อมกัน มีบ่พี่น้อง ปื๊ด ขาวจากผากเลยพี่น้อง ปื๊ด ทั้งปลาทั้งกุ้ง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเทให้พี่น้องเบิ่ง มา นี่ครับ เทลงเลย โอ้ ก็ได้หลายแท้พี่น้อง <laughs> นี่ เต็มคุเลยพี่น้อง หลังเดียว แต่เป็นปลาน้อยครับ ปลาหยังฮู้บ่ ปลานิลน้อยพี่น้อง <laughs> อ่ะ ใส่น้ำให้จักหน่อย ไป ไปลุ้นอีก เดี๋ยวสิเลือกปล่อยไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลน้อยนี่ ปล่อยลงคือเก่าครับ ไปลุ้นอีกหลังต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ไป ย่างยาก <laughs> มา หลังนี้ลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิมีกุ้งบ่ครับ หลังที่แล้วนั่น กุ้งมีอยู่พี่น้อง แต่บ่หลาย หลายแต่แม่นปลา โอ้ เอา ลุ้นซ่อยกัน ลุ้นซ่อยกัน โอ้ ได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว กุ้งมี กุ้งมี หลังนี้ โอ้ย เอาหัวอาหารออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา มา โอ้ หลังนี้มีกุ้งครับ นี่พี่น้อง เอาไปเทใส่คุหม่องเดียวกัน นี่เด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้มีกุ้งให้เรากินนะครับ นี่ หมานอยู่ครับ ปลาซิวน้อยก็ติดดีๆ เด้อพี่น้อง นี่ ตัวใสๆ เลยปลาซิว เป็นตาก้อยแซ่บ โอเคพี่น้อง หลังที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปยามหลังที่สาม อยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง อยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับ ลุ้นช่อยผมหน่อยเด้อ ลุ้นช่อย <laughs> ลุ้นซ่อยผมหน่อยเด้อว่า อีกบ่อหนึ่งมันสิมีปลาบ่พี่น้อง ไป ขอเดินแป๊บหนึ่งครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ หลังนี้หัวอาหารมันยังคือเก่าอยู่นะครับ โอ้ มีกุ้งนะพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่กุ้ง ส่วนมากสิเป็นหัวอาหาร <laughs> อึบ อ่ะ นี่พี่น้อง ได้อยู่ ได้ตื่มกันอยู่ โอเค ไป ยามอีกหลังหนึ่งก็กลับดอกพี่น้อง โอ้ ปลาไหม ปลามันตื่น มาพี่น้อง หลังสุดท้าย แล้วเราก็สิเอากุ้งไปก้อยกินมื้อแลงพี่น้อง อุ๊บ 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 นี่ หลังนี้ว่าไงครับ อ๋อ มีครับ มีกุ้งครับ ฝั่งนี้มีแต่กุ้งล้วนๆ เลยนะพี่น้อง ปลาบ่ค่อยมีครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย บ่มีหยังหลายดอกครับ ชวนพ่อแม่พี่น้องมาหากินยามหัวค่ำ หาข้าวแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กุ้งนะครับ ไปก้อย แต่ว่าปลานี่สิเลือกออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พวกปลาน้อยนี่ ปลานิลน้อยนี่เลือกออกครับ โอ้ หลายแท้ ให้เขาได้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ไป คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ